นะครับ
มาต่อกันที่โครงการดีๆ ที่กำลังจะผุดขึ้นในเมืองพัทยาของเรานะครับ โดยทางด้านของบริษัท JP Property Management จำกัดก็ทุ่มงบกว่า 400 ล้านบาทนะครับสำหรับการผุดโครงการ Markland Village Lifestyle Mall ใจกลางเมืองพัทยา ที่ Markland ซอย 1 ถนนเลียบชายหาดพัทยาครับ นางสุกัญญาตรีสวัสดิ์ผู้ก่อตั้งโครงการ ก็ได้ร่วมกับนายจงรักพิทักษ์ตุ้ม กรรมการบริหารบริษัท JP Property Management จำกัด มิสเตอร์คิมเท็ดดี้ นักธุรกิจกลุ่ม Teddy Bear Museum จากประเทศเกาหลีใต้ ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ Markland Village Lifestyle Mall โดยภายในงานก็มีกลุ่มลูกค้านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นนะครับภายในงานยังได้รับเกียรติจากนายประกรณ์สุคนธชาติปลัดเมืองพัทยา ร่วมแสดงความยินดีพร้อมทั้งเป็นประธานเปิดงาน นายจงรักพิทักษ์ตุ้มกรรมการบริหารบริษัท JP Property Management จำกัดเปิดเผยว่า บริษัทพร้อมทุ่มงบประมาณมากกว่า 400 ล้านบาท ในการดำเนินโครงการดังกล่าวบนเนื้อที่ 3 ไร่เศษใจกลางเมืองพัทยา พร้อมเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ภายใต้คอนเซปต์ Ever House of Happiness เพื่อมอบความสุขและการพักผ่อนให้กับชาวเมืองพัทยา รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่หมุนเวียนเข้ามาท่องเที่ยวมากกว่า 7 ล้านคนต่อปี โดยคาดว่าจะเปิดให้บริการได้อย่างเต็มรูปแบบภายในเดือนธันวาคมของปีนี้ โดยภายในโครงการดังกล่าวนะครับจะมีการตกแต่งเป็นแนวไลฟ์สไตล์ มีสถาปัตยกรรมโดดเด่นและทันสมัย แต่ว่ายังคงให้ความรู้สึกผ่อนคลายในบรรยากาศรีสอร์ท โดยจะมีร้านค้าและสินค้าแบรนด์เนมนะครับ ร้านอาหารนานาชาติซูเปอร์มาร์เก็ต ศูนย์รวมบริการด้านสุขภาพและความงาม โดยเฉพาะความร่วมมือที่ได้รับจากพันธมิตรธุรกิจระดับโลก อย่างกลุ่ม Teddy Bear Museum ภายใต้เครื่องหมายการค้า Teddy Islands และกลุ่ม Art in Paradise Museum จากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งจะมาใช้พื้นที่เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์อันเลื่องชื่อแห่งแรกในเมืองไทยและของอาเซียน โดยเฉพาะ Art in Paradise Museum ที่ถือว่าเป็นผู้ริเริ่มนำเสนองานศิลปะรูปแบบใหม่ 3 มิติ ที่ได้รับการตอบรับจากทั่วโลกครับ